ส่วนเทคนิคนะคะ ก็ดัชนีนี่เริ่มปรากฏภาพของการเป็น sideway หลังจากที่รักษาฐานบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดได้นะคะ ระยะสั้นก็เลยอพอดูมี upside นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกขึ้นด้านบนนะคะ ก็คือเส้นแนวต้านด้านบนเนี่ย ก็ถือเป็นจุดเข้าซื้อตามนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ เพราะว่าก็มองว่าน่าจะมีโอกาสเบรกจากความเป็น downtrend ขึ้นไปได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่สามารถทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุดขึ้นไปได้เนี่ย ก็ยังน่าจะ trading ในกรอบ sideway บริเวณ หนึ่งห้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสี่สอง ได้เช่นเดิมนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว InTouch นะคะ ก็น่าจะได้เวลา rebound หลังจากราคาทรงตัวมาตลอดเดือน โดยมีสัญญาณหนุนจาก Modified Stochastic ที่วกขึ้นมาจากเขต Oversold ได้แล้วนะคะ ก็กรอบจากการแกว่งตัวเนี่ยจะมีแนวต้านแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ถัดไปก็ตามเส้น trend line ที่เป็น sideway up ที่ เจ็ดสิบห้า บาท รับที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ cut loss ที่ เจ็ดสิบบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น เอฟโก นะคะ ตัว อี พี ซี โอ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยดีดตัวขึ้นปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยที่อยู่บนสุดได้สำเร็จนะคะ แรงซื้อก็ค่อนข้างหนาแน่น มีสัญญาณหนุนจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ แนวโน้มก็ค่อนข้างดี แนวรับจะอยู่ที่ หกบาทยี่สิบ แนวต้าน หกบาทเจ็ดสิบ กับ เจ็ด บาท แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทสิบ สตางค์ ตัวสุดท้ายเป็น บี เอ็ม ซี แอล นะคะ บี เอ็ม ซี แอล มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้น แล้วก็volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ขณะที่ราคาเนี่ยก็ดูเหมือนจะสร้างฐานได้แล้วนะคะ บน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็น่าจะได้เวลา rebound นะคะ แนวต้านด้านบนก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งจุดแปดแปดศูนย์ นะคะ รับที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิค